gearEVchager สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำเจ้า Mitsubishi Pajero Sport ปี 2015 นะครับ ซึ่งเป็นตัวแรกนะครับ มาเปลี่ยนจอด้านหลังนะครับ หรือจอหลังคานะครับ ให้เท่าขนาดจอใหม่ของ Mitsubishi Pajero ปี 2021 นะครับ ก็คือ 12.1 นิ้วนะครับ พร้อมกับ มี ระบบฟอกอากาศ ซึ่งของตัว 2021 นั้น จะมีของ Nanoe แถมมาให้กับรถนะครับ แต่ว่าปีแรกๆนะของเรายังไม่มี ซึ่งจอที่เราจะเปลี่ยนเนี้ยจะขนาดเท่ากับจอของปี 2021 และในจอของซูเล็กตัวเนี้ย จะมี ฟังก์ชันฟอกอากาศแถมมาให้ด้วยครับผม นี่ช่างก็ได้ทำการถอด จอเก่าของเราออกมาแล้วนะครับ จะเห็นโครงเหล็ก แล้วก็ช่างกำลังถอดวิทยุเพื่อเดินสายสัญญาณจาก วิทยุมาจอใหม่ของเรานะครับ ตัวนี้ เป็นของซูเล็กนะครับ 12.1 นิ้ว มาพร้อมกับระบบฟอกอากาศ เป็นโมเดล E6121AR นะครับ ตัวนี้เป็นจอด้านหลังของจอเดิมที่ติดมากับรถเรานะครับ ก็เป็นของ Mitsubishi Electric นะครับ หลังจากที่ช่างเขาได้ถอดจอเดิมของรถเราออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นโครงเหล็กจะเป็นน็อต4ตัวนะครับ เหมือนว่าเป็นเสายึด ตัวนี้เป็นแผงเหล็ก support ตัวใหม่นะครับ ที่จะต้องยึดเข้าไปใหม่เพื่อจะติดตั้งจอใหม่นะครับ วิทยุติดรถตัวนี้นี่ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นของ Android เป็น 9 นิ้วนะครับ ช่างเขาเอาเตียงเหล็กรองนะครับที่ถังสว่านเพื่อป้องกันว่าเวลาเจาะทะลุแล้ว ดอกสว่านจะไปเจาะกับโดนโครงหลังคานะครับ นี่ครับสายได้โผล่ออกมาแล้วครับผม ครับสายก็ได้ฝากมากับเสา A นะครับ รวมกับสายระบบอื่นๆด้วย ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าจอเดิมของเราที่ติดรถตัว 2015 นั้นน่ะ มันมีเครื่องเล่นด้วยคือเล่น CD ได้นะครับ DVD ได้ ตัวฐานของจอกับตัวฐานของเครื่องเล่นนี้ มัน ต้องเท่ากันนะครับถึงจะปิดพอดีรู ผ้าหลังคานะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วตัวนี้ 12.1 นิ้วเนี่ยก็ฐานของมันเนี่ยจะพอดีเป๊ะเลยครับ กับการปิดจอผ้าหลังคานะครับ พอเราใส่จอนะครับ จอใหม่เนี่ยมันก็จะ ต้องยึด support ใหม่ แต่ว่าไอ้น็อตยึด support เก่านะครับ มันก็จะค้ำกับจอใหม่นะครับ เราต้องถอดน็อตตัวผู้นะครับ ที่ช่างเขาชี้นะครับ ออกด้วยครับ จะได้ไม่ค้ำจอนะครับ เวลาใส่จอจะได้แนบสนิท กับผ้าหลังคาครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของวิทยุ Android ของเรานะครับ ตัวนี้จะมีสาย power ของจอใหม่นะครับ สาย power จะมีฟิวส์มาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องตัดต่ออะไรนะครับ เสียบเข้าไปเลย เป็นตัว Y socket นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายกาวนะครับ ก็ไม่ต้องตัดต่อเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นสาย AV ของจอใหม่นะครับ ที่มาให้เลือกถึง2 Channel เลยนะครับ Channel แรกเนี่ยเราใช้กับวิทยุรถนะครับ Channel ที่2เนี่ยเราไปใช้กับกล่องอะไรก็ได้ Android Box ก็ได้ Digital TV ก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็คือเมื่อเราติดตั้งจอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำความสะอาดผ้าหลังคานะครับที่เปื้อนจากรอยมือต่างๆของช่างนะครับผม ก็จะใช้น้ำยาทำความสะอาดผ้าหลังคาโดยเฉพาะนะครับ เนียนกริบเลยครับ ต่อไปก็ เฮียเจ้าของร้านนะครับเขาก็มาพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้นะครับเพื่อแบบ ฆ่าเชื้อโควิดนะครับผมเป็นละอองเบาๆนะครับแอลกอฮอล์ของเฮียก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาหลังติดตั้งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่เล็กหรือว่าไม่ใหญ่จนเกินไปที่จะบังกระจกหลังของคนขับนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีรีโมทมาให้ควบคุมระบบต่างๆนะครับ เปิดปิดไฟ เปิดปิดเครื่องฟอกอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับเรามาดูกันว่ามีไฟกี่สีบ้าง นี่นะครับ แล้วก็ควบคุมผ่านรีโมท ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องฟอกอากาศนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือ Air Defy On แล้วก็จะมีตัว LED สีแดงติดนะครับ หมายความว่าระบบฟอกอากาศได้ทำงานอยู่ครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยครับผม